บทที่ สามสิบสาม เมื่อครู่นี้ขอบคุณนะคะ ส่วนเรื่องเงินพรุ่งนี้ฉันจะคืนให้คุณ ซูเลอร์ทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟา จิบชาเย็นชืดในถ้วยที่ก่อนหน้านี้ดื่มไปครึ่งหนึ่ง ความโกรธที่สุมอยู่ในใจจึงค่อยคลายลง หญิงสาวเอนหลังพิงโซฟาพลางยกมือคลึงหน้าผาก เห็นแล็ปท็อปที่ตั้งอยู่ข้างๆ แววตาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่เป็นไร คุณไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นหรอก เว่ยชูเห็นว่าอารมณ์ของซูเลอร์ยังไม่ดีนัก จึงบอกว่า เรื่องงานไว้ตอนบ่ายค่อยคุยก็ได้ ที่ห้องผมนี่มีนิยายขายดีของปีนี้อยู่บ้างนะ คุณอยากอ่านหน่อยไหม ซูเลอร์ยิ้มพลางส่ายหน้า ไม่เป็นไรค่ะ ก็แค่เจอคนแปลกหน้าที่ไม่คิดว่าจะได้เจอเท่านั้นเอง ขอฉันนั่งพักสักแป๊บ แล้วเรามาเริ่มคุยงานกันเลยก็ได้ เรื่องแผน ฉันแก้ไขรายละเอียดนิดหน่อย พวกคุณลองดูก่อนนะคะ ถ้ามีตรงไหนที่ไม่เหมาะสมก็บอกฉันได้เลยค่ะ เรื่องงานคุยเมื่อไหร่ก็ได้ เว่ยฉู่ถอนหายใจ เขาหยิบถ้วยชาตรงหน้าซูเลอร์ขึ้นมา คุณนั่งพักก่อน ผมไปเอาชามาให้ใหม่ ซูเลอร์มองประตูห้องทำงานที่ปิดลงอีกครั้ง นิ้วมือขวาเลื่อนไปสัมผัสทัชแพดของแล็ปท็อป หน้าจอที่มืดอยู่สว่างขึ้นมาทันที เธอย่อหน้าต่างเว็บเบราว์เซอร์ลง หน้าจอปรากฏภาพบนเดสก์ท็อปที่คุ้นตาอีกครั้ง แต่ภาพหน้าจอนี้ไม่ใช่จุดที่เธอสนใจ สิ่งที่ทำให้เธอแปลกใจคือร่างคุ้นตาของใครคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ใต้ต้นอูถงต้นนั้น แม้จะเห็นหน้าไม่ชัด แต่ก็ยังพอดูออกว่าคนคนนั้นคือใคร ดูจากมุมที่ถ่าย เจ้าของภาพน่าจะแอบถ่ายมา นี่เขาแค่บังเอิญถ่ายติดมา หรือว่าจงใจกันแน่นะ เธอคิดว่าคงไม่มีผู้หญิงคนไหนที่เห็นภาพตัวเองบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคนอื่น แล้วจะไม่รู้สึกอะไรได้ อารมณ์เหมือนอยู่ๆล้วงเจอเงินหนึ่งร้อยไขว้ในกระเป๋าเสื้อ แต่ไม่รู้ว่าเงินนี่มาจากไหน ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ดี หรือว่าเก็บไว้จนกว่าเจ้าของจะมาตามหาดี กึก ถ้วยชาถูกวางลงตรงหน้าซูเลอร์ ตอนที่สายตาของเว่ยฉูเหลือบไปยังแล็ปท็อป รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็จางไป แต่พอเห็นว่าซูเลอร์มีท่าทีปกติ จึงยิ้มอีกครั้งพลางเอ่ย แล็ปท็อปนี่คุณยังใช้อยู่ไหม พอดีผมเก็บไฟล์เอกสารไว้ในนั้น เดี๋ยวอาจต้องใช้ แล็ปท็อปนี่ของคุณเหรอคะ ซูเลอร์เงยหน้ามองเว่ยฉู แววตาเปลี่ยนไป จากนั้นก็พูดว่า ขอโทษจริงๆค่ะ ฉันไม่รู้ว่าคุณต้องใช้ ไม่เป็นไร เฉินซี่คงลืมน่ะ เว่ยฉูยิ้มพลางปิดเครื่อง จากนั้นก็นำไปวางบนโต๊ะทำงานของตัวเอง ก่อนจะเดินไปหยิบหนังสือนิยายสองเล่มมาวางตรงหน้าซูเลอร์ หญิงสาวเหลือบมองก็เห็นว่าเป็นนิยายออกใหม่ ของนักเขียนนิยายสองคนที่เธอชื่นชอบที่สุด เธอหยิบหนังสือมาพลิกเปิดดู เห็นลายเซ็นของนักเขียนในหนังสือ ดวงตาก็เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เธอจำได้ว่านักเขียนคนนี้เป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยออกงานแจกลายเซ็น ดังนั้นจึงไม่ง่ายเลย ที่จะได้หนังสือพร้อมลายเซ็นนักเขียนแบบนี้ ขนาดเธอยังต้องวิ่งเต้นไหว้วานคนนู้นคนนั้นให้ช่วย กว่าจะได้ลายเซ็นมา ในสังคมสมัยนี้ที่คนมีเงินไม่ลงแรงทำอะไรสักอย่าง ซูเลอร์จึงคิดว่าเว่ยฉู่ซึ่งชื่นชอบงานของนักเขียนสองคนนี้ คงใช้ความพยายามไม่น้อยเพื่อให้ได้หนังสือพร้อมลายเซ็น แต่จะว่าไปหน้ากระดาษในหนังสือยังดูใหม่มาก แทบไม่มีร่องรอยของการเปิดอ่านเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าเว่ยฉู่งานยุ่งมากจนไม่มีเวลาอ่าน หรือตั้งใจจะเก็บเป็นของสะสมกันแน่ ถ้าคุณชอบสองเล่มนี้จะเอากลับไปก็ได้นะ อยู่ที่ผมก็ไม่ค่อยได้อ่าน เว่ยฉู่เห็นซูเลอร์มองลายเซ็นในหนังสืออย่างเคลิบเคลิ้มจึงพูดออกมา ฮะ ซูเลอร์ดึงสติตัวเองกลับมา เธอยิ้มพลางส่ายหน้า ไม่เป็นไรค่ะ ลายเซ็นนักเขียนสองคนนี้ สองวันก่อน ฉันฝากคนอื่นขอมาได้แล้วค่ะ อย่างนั้นเหรอ สีหน้าของเว่ยฉู่ไม่ได้แสดงความผิดหวัง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกดีใจที่ซูเลอร์ชื่นชอบนักเขียนคนเดียวกับเขาสักเท่าไหร่ มือของซูเลอร์พลิกหน้าหนังสือ แต่สายตากลับจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของเว่ยฉู่ ตอนที่ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมา ก็รีบหันไปมองนอกหน้าต่างทันที แสงอาทิตย์สว่างเจิดจ้า ไม่รู้ว่าอากาศข้างนอกอบอุ่นหรือร้อนกันแน่ แต่ภายในห้องทำงานที่เปิดเครื่องปรับอากาศนี้ มีอุณหภูมิพอเหมาะตลอดเวลา ซูเลอร์ยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาเท้าคาง อยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่า ฉันมีไฝเม็ดหนึ่งที่ข้างนิ้วนางขวา เคยมีหมอดูบอกว่าฉันจะมีสามีเป็นคนใหญ่คนโต เว่ยฉู่ไม่คิดว่าอยู่ๆเธอจะพูดเรื่องนี้ เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอ แต่กลับเห็นเพียงรอยยิ้มเรียบเฉยของอีกฝ่าย ไม่มีท่าทีของคนที่เพิ่งเจอพ่อแท้ๆของตัวเองเลย แต่ที่นิ้วของแม่ฉันก็มีไฝแบบนี้เหมือนกัน ตำแหน่งก็ประมาณเดียวกับฉันนี่แหละ ซูเลอร์ยักไหล่ เพราะงั้นเรื่องดูดวงมันก็โกหกทั้งเพ หางคิ้วเว่ยฉู่กระตุกเล็กน้อย เรื่องทำนายทายทักเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ซูเลอร์ยิ้มพลางพยักหน้า เธอยกถ้วยชาขึ้นจิบ ชาเขียวกลิ่นหอมอ่อนๆ เมื่อเข้าปากก็ทำให้รู้สึกสดชื่น เธอก้มหน้ามองปกหนังสือที่วางอยู่บนตัก คุณยังจำหลินฉีได้ไหม เว่ยฉู่ใช้ความคิด ในสมองค่อยๆปรากฏภาพจำเลือนลางทีละนิด เขาถามเธออย่างไม่แน่ใจเท่าใดนัก ใช่บริกรที่เจอที่รีสอร์ทคนนั้นหรือเปล่า เห็นท่าทางไม่แน่ใจของเขา ซูเลอร์ก็หลุดขำออกมา ค่ะ คนนั้นแหละ แม่ของเธอเป็นน้องสาวของพ่อฉัน แต่พอแม่หย่ากับพ่อ เราก็ไม่ลงรอยกับครอบครัวของหลินฉีมาตลอด ตอนหลังแม่ก็พาฉันย้ายออกจากบ้านเก่าไป เพราะอย่างนั้นเธอจึงไม่เข้าใจว่าทำไมทั้งๆที่ไม่ได้เจอกันมานาน แต่หลินฉีกลับมองเธอเป็นคู่แข่งมาตลอด ได้ยินซูเลอร์พูดว่าพ่อฉัน ได้อย่างไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจ ไม่มีความรู้สึกใดๆ ราวกับคำนี้เป็นแค่ชื่อเรียก ไม่ได้มีความรู้สึกลึกซึ้งอะไร เว่ยฉู่จึงลุกขึ้น เดินไปนั่งข้างๆ ฟังเธอเล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเอง ที่จริงมันก็ไม่ได้รันทดเหมือนในละครหรอก ฉันกับลูกบ้านนั้นอายุไล่เลี่ยกัน แม่ฉันก็ไม่ค่อยพูดถึงพ่อเท่าไหร่ เหมือนกับผู้ชายคนนี้เป็นแค่ตัวประกอบที่ไม่สำคัญในครอบครัว แล้วฉันก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองน่าสงสารกว่าเด็กคนอื่นด้วย ถึงยังไงเวลามีประชุมผู้ปกครอง ก็มีผู้ปกครองคนเดียวไปร่วมงานอยู่แล้ว ฉันก็เลยไม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าเด็กคนอื่นตรงไหน มุมปากของเธอยกยิ้มน้อยๆ เรื่องเหล่านี้เป็นอดีตที่เธอไม่ได้ใส่ใจ เพราะงั้นคุณก็ไม่ต้องมองฉันเป็นนางเอกในละครเศร้าไปหรอก ทุกวันเอาแต่มองฉันด้วยแววตาสงสาร เห็นแล้วปวดท้องน่ะ เว่ยฉู่หลุดหัวเราะออกมา หลังจากพูดคุยกันเล็กน้อย ต่างคนต่างกลับไปทำงานของตัวเอง แม้สองคนจะอยู่ในห้องเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้รบกวนกันเลย เมื่อถึงเวลาพักเที่ยง เฉินซี่ชะโงกหน้ามองไปทางห้องท่านประธานอย่างระมัดระวัง เงียบสนิท หัวใจเขาเต้นระทึกด้วยความกระวนกระวาย ที่สองคนนั้นมาพบกับเจ้านายที่จินฉูได้ ก็เพราะอาศัยความสัมพันธ์กับเขา สุดท้ายกลับเกิดเรื่องวุ่นวาย เขารู้สึกผิดต่อซูเลอร์ไม่น้อย กังวลว่าเธอจะแอบร้องไห้อยู่ในห้องท่านประธาน ขณะที่กำลังตุ้มตุ้มต่อมต่อมประตูห้องทำงานของท่านประธานก็เปิดออก ซูเลอร์กับเว่ยฉูเดินยิ้มออกมาด้วยกัน ไม่มีสีหน้าอมทุกข์แม้แต่น้อย เฉินซี่หดคอกลับมา ชั่วขณะนั้นรู้สึกว่าตัวเองคงได้รับผลกระทบจากแม่ที่เสพละครน้ำเน่า เคล้าน้ำตามากจนเกินไป ไม่เห็นว่าซูเลอร์จะมีท่าทีกลืนไม่เข้าคายไม่ออกตรงไหน ที่โต๊ะอาหาร เว่ยฉูมองซูเลอร์ที่กินข้าวหมดไปสองถ้วยใหญ่อย่างตกตะลึง ยังมีน้ำแกงตุ๋นกระดูกหมูอีกหนึ่งถ้วยด้วย ตะเกียบของเธอขยับอย่างรวดเร็ว ความกังวลในใจค่อยคลายลง อย่างน้อย เธอก็ยังกินได้ดื่มได้ ดูเหมือนจะไม่ส่งผลต่อสุขภาพ กินข้าวเสร็จ ทั้งคู่ก็กลับบริษัทด้วยกัน ซูเลอร์เอ่ยลาเว่ยฉูแล้วไปที่ฝ่ายวางแผน พนักงานฝ่ายวางแผนอบอุ่นและเป็นมิตรกับเธอมาก ไม่มีความรู้สึกต่อต้าน เพราะมาจากคนละบริษัทเลย ซูเลอร์โล่งใจ จากนั้นก็เริ่มอธิบายโครงการที่วางแผนไว้ ให้ทุกคนฟังอย่างละเอียด เดิมคนในฝ่ายวางแผนสุภาพต่อซูเลอร์ เพราะว่าเธอมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับเจ้าของบริษัท แต่ตลอดบ่ายที่ได้คุยกัน จึงรู้ว่าเธอเป็นเด็กสาว ที่แม้จะเอาแต่บอกว่าตัวเองยังเป็นมืออาชีพไม่พอในบางด้าน แต่ความคิดเห็นที่เธอเสนอมานั้นก็นำไปใช้ได้จริง ทั้งยังแสดงให้เห็นความเข้าใจด้านการตลาดเป็นอย่างดีด้วย เห็นได้ชัดว่าเธอทำการศึกษาเรื่องการตลาดมาก่อนที่จะเริ่มทำงาน เป็นคนที่มีความพยายามมาก พอได้พูดคุยกันแล้ว ทุกคนก็เริ่มคุยกันอย่างสนุกสนาน ไม่เคร่งเครียด ตอนที่เว่ยฉูเดินมารับซูเลอร์หลังเลิกงาน เธอกำลังหยอกล้อกับพนักงานสองสามคน พลางร่างแผนงานไปด้วย เว่ยฉูยืนอยู่หน้าประตูห้องของฝ่ายวางแผน มองซูเลอร์ที่กำลังคุยเรื่องตลกกับพนักงานของเขา และพนักงานพวกนั้นก็ดูสนิทสนมกับเธอมาก ถึงขนาดที่เขายืนอยู่ตรงประตูมาได้สักพัก ก็ยังไม่มีใครสังเกตเห็น ในฐานะเจ้านาย เขาได้แต่ถอนหายใจกับความไร้ตัวตนของตัวเอง ในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง เขาดีใจที่เห็นว่าคนที่ตัวเองชอบมีบุคลิกที่มีเสน่ห์น่าคบหา ในที่สุดก็มีคนสังเกตเห็นเจ้านายยืนอยู่ที่ประตู พนักงานคนนั้นกระแอมทีหนึ่ง บอส สวัสดีค่ะ คนที่กำลังคุยเล่นกันเมื่อครู่เงียบไป พวกเขาค่อยๆหันมามองทางประตู คนที่แอบเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ก็หยุดเล่น คนที่นั่งอู้อยู่ก็ดีดตัวขึ้นมานั่งหลังตรงอย่างเรียบร้อย มีซูเลอร์คนเดียวที่ยังยืนถือกระดาษร่างแผนงานอยู่ที่เดิม เย็นแล้ว ถ้าทุกคนไม่มีงานแล้วก็กลับบ้านเถอะ เว่ยฉู่ส่งยิ้ม จากนั้นก็หันไปพูดกับซูเลอร์ ซูเลอร์ คุณยังมีงานต้องทำอีกไหม ถ้าไม่มี ผมไปส่งคุณที่บ้าน คนในที่นั้นต่างหันไปสบตากัน จากนั้นก็ทยอยลุกขึ้น ทำท่าว่าตัวเองเสร็จงานแล้ว กำลังเก็บข้าวของแยกย้ายกันกลับบ้าน ไม่ถึงหนึ่งนาที รอบตัวซูเลอร์ก็ไม่เหลือเงาใครสักคน เธอมองกระดาษร่างแผนงานในมือ จากนั้นก็มองเว่ยฉู่ที่ยืนยิ้มอ่อนโยนอยู่ที่ประตู ซูเลอร์จึงพยักหน้าอย่างจนใจ งั้นกลับกันเถอะค่ะ ตอนที่ทั้งคู่ลงมาจากอาคาร ก็เจอคนที่ไม่คิดว่าจะได้เจออีก ซูเลอร์มองชายแปลกหน้าคนนั้นด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่พูดอะไร ประธานเฉิน เว่ยฉู่ทักเฉินไคอย่างสุภาพ หันไปสังเกตสีหน้าซูเลอร์แวบหนึ่ง จากนั้นก็พูดว่า ตอนนี้เลิกงานแล้ว ถ้าคุณมีธุระอะไร เอาไว้ค่อยคุยกันในเวลางานนะครับ นิวนิว คุยกับพ่อหน่อยได้ไหม น้ำเสียงเจอความวิงวอน ใบหน้าที่เดิมดูไม่เป็นมิตรเวลานี้เปลี่ยนไปมาก พ่อรู้ว่าหลายปีที่ผ่านมาเป็นความผิดของพ่อ พ่อไม่มีอะไรจะแก้ตัว แค่ขอคุยกับหนูหน่อยได้ไหม ซูเลอร์เหลือบมองนาฬิกาข้อมือ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ได้ค่ะ เรามีเวลาคุยกันหนึ่งชั่วโมง จากนั้นก็เอ่ยต่อว่า ฉันพาประธานเว่ยไปด้วยนะคะ คิดว่าคุณคงไม่ว่าอะไร มีคนอยู่ด้วยอีกคน น่าจะทำให้พ่อคนนี้ของเธอไม่กล้าพูดอะไรเกินเลยออกมา เว่ยฉู่เข้าใจเจตนาของซูเลอร์ดี แม้ว่าการเป็นส่วนเกินในเรื่องของคนอื่น จะไม่ใช่รูปแบบการทำงานของเขา แต่บนเส้นทางอันทรหดในการไขว่คว้าภรรยา รูปแบบอะไรพวกนี้ก็เหมือนก้อนเมฆที่ไม่มีตัวตน แม้จะมองเห็นด้วยตา แต่ก็จับต้องไม่ได้ ในร้านกาแฟ ซูเลอร์เติมนมและน้ำตาลลงในกาแฟ แต่ไม่ได้ดื่ม เพียงฟังเฉินไคพูดถึงความรู้สึกผิด ชีวิตที่ต่อสู้ดิ้นรน กระทั่งพูดจบ ซูเลอร์ก็พยักหน้าให้เขาเล็กน้อย ค่ะ เรื่องพวกนี้ฉันรู้แล้วค่ะ เฉินไคเห็นสีหน้าเฉยชาของเธอ ในใจเริ่มรู้สึกหนาวเหน็บ ไม่มีคำตำหนิต่อว่า ไม่มีความรู้สึกโกรธแค้น หรือความเสียใจจากอีกฝ่าย ผิดจากที่เขาคิดไว้โดยสิ้นเชิง แต่ความสงบนิ่งนี่แหละที่น่ากลัวยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด บางทีพ่ออย่างเขาคงไม่เคยมีตัวตนอยู่ในใจของลูกสาวคนนี้มาตั้งแต่ต้น เขาจึงไม่มีความสำคัญใดๆต่อเธอเลย เฉินไคเงยหน้ามองมาทางเว่ยชู อยู่ๆก็พูดขึ้นว่า ผมรู้ว่าคุณชอบนิวนิว ต่อไปโปรดดูแลเธอดีๆด้วยนะครับ อย่าทำเรื่องน่าละอายเหมือนผม จนสุดท้ายก็ต้องจบลงแบบนี้ บทที่สามสิบสี่ คำพูดของเฉินไคทำให้สีหน้าซูเลอร์เปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่เว่ยฉู่ยังคงรักษาท่าทีสุภาพไว้ ขอบคุณประธานเฉินมากครับที่เตือน แต่ถึงคุณไม่เตือน ผมก็จะดูแลเธออย่างดีอยู่แล้วครับ ซูเลอร์หันไปมองเว่ยฉู่ นี่คุณรับปากง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เฉินไคย่อมเข้าใจคำพูดนี้ของชายหนุ่ม เว่ยฉู่จะดูแลปกป้องซูเลอร์ ขณะเดียวกันก็ไม่พอใจในตัวเขาด้วย เขายิ้มขื่น ไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกพอใจหรือละอายใจดี น่ากลัวว่าตัวเขาสำหรับซูเลอร์ก็เป็นแค่พ่อไร้ความรับผิดชอบที่ไม่เคยรู้จัก แน่นอนว่าเขาย่อมไม่มีคุณสมบัติที่จะฝากฝังคำสอนพวกนี้ การที่เว่ยฉูมีท่าทีเช่นนี้กับเขาก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ก็ยังดีที่เว่ยฉูแสดงท่าทีเช่นนี้ อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าเขาจะปกป้องซูเลอร์จากใจจริง นิวนิว ตอนนั้นพ่อ เฉินไครู้สึกผิดจากก้นบึ้ง ถ้าหากตอนนั้นเขาไม่เลิกกับซูหรวนซิ่ว บางทีชีวิตของเขาอาจจะดีกว่าตอนนี้มาก ลูกสาวที่แน่วแน่เด็ดเดี่ยว ภรรยาที่สมบูรณ์แบบ ทำไมตอนนั้นเขาถึงหูตามืดบอด จนสุดท้ายก็พาตัวเองมาตกอยู่ในสภาพแบบตอนนี้นะ ซูเลอร์ก้มหน้าจิบกาแฟ รสชาติขมนิดหน่อย เธอยิ้มอย่างไม่ใส่ใจ เรื่องของคุณกับแม่ ฉันไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็น เสียดายที่ตอนนี้คุณไม่มีสิทธิ์พูดเรื่องที่ผ่านมากับแม่ฉันแล้ว คุณกลับไปเป็นประธานใหญ่ของคุณเถอะค่ะ ฉันกับแม่มีชีวิตที่สุขสบายดีมาก โปรดอย่ามารบกวนเราเลย มุมปากของเฉินไคกระตุก เห็นลูกสาวไม่แสดงสีหน้าท่าทีใดๆ เขาก็พูดอะไรไม่ออกอีก ฉันยังมีธุระต้องทำ หลังจากนี้ถ้าประธานเฉินอยากร่วมงานกับไปเซิง เราก็ยินดีนะคะ ซูเลอร์พยักหน้าเล็กน้อย ก่อนจะลุกไปจ่ายเงินที่โต๊ะแคชเชียร์ คล้อยหลังซูเลอร์ แววตาของเว่ยฉูก็ขรึมลง สายตาของเขาจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าหดหู่ของเฉินไค คุณเฉิน ผมต้องไปแล้วเหมือนกัน ขอตัวนะครับ เฉินไคนั่งอยู่ที่โต๊ะตามลำพัง ล้วงเช็คเงินสดที่ยับยุยี่ออกมาจากกระเป๋า ตัวเลขหนึ่งแสนทำให้หัวใจเขาสั่นเทา เขาลองไปสืบถามเรื่องของซูเลอร์มา เธอเรียนจบมาได้หนึ่งปีกว่า ทำงานที่บริษัทร่วมค้าแห่งหนึ่ง ต่อมาถูกเพื่อนร่วมงานขโมยผลงานก็เลยลาออก จากนั้นก็เลิกกับแฟนซึ่งเป็นนายน้อยสกุลจวง จนกระทั่งมาทำงานที่บริษัทเครื่องดื่มไปเซิง ภายในเวลาสั้นๆ ซูเลอร์จะไปหาเงินหนึ่งแสนจากไหนมาคืนประธานบริษัทจินชู นิสัยของนิวนิวก็เหมือนแม่ของเธอ เฉินไคถอนหายใจ ยัดเช็คเงินสดที่ยับยุยี่กลับลงไปในกระเป๋าเสื้อตามเดิม ค่อยๆเดินออกจากร้านกาแฟไป เมื่อรถมาถึงอพาร์ตเมนต์ของซูเลอร์ ไวฉูก็ลงไปเปิดประตูรถให้เธอ จังหวะที่หญิงสาวกำลังจะก้าวลงจากรถ ชายหนุ่มก็พุ่งขึ้นมา ซูเลอร์ เราลองดูกันเถอะ ซูเลอร์ชะงักฝีเท้า หันไปมองเว่ยฉูที่ยืนอยู่ข้างประตูรถ พลางเลิกคิ้ว ลอง เว่ยฉูพยักหน้า ลองดูว่าผมจะเป็นแฟนคุณได้หรือเปล่า ผมยินดีให้มีช่วงทดลองงาน ระยะเวลาแล้วแต่คุณเลย ก่อนทดลองงาน เขาต้องสัมภาษณ์ก่อนไม่ใช่หรอ ซูเลอร์ยังมีท่าทีเป็นปกติ เหมือนกำลังพูดกับเขาเรื่องจิปาถะ อย่างเย็นนี้ฝนจะตกหรือเปล่าอะไรทำนองนั้น ผมยังต้องสัมภาษณ์ด้วยเหรอ เวลานี้เว่ยฉูพยายามงัดข้อดีของตัวเองออกมาอย่างน่าไม่อาย ผมขับรถเป็น แบกข้าวสารได้ ปูเตียง ถูบ้าน ทำกับข้าว รับแขก ออกหน้าออกตาก็ได้ คุณว่าอะไรผมก็ว่าตามนั้น คุณไปช้อปปิ้ง ผมก็ตามไปเป็นเพื่อน แน่นอนว่าเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นสุดยอดชายในฝัน ในนิตยสารได้เลย ซูเลอร์อึ้งไป ไม่นึกว่าผู้ชายอย่างเว่ยฉูจะพูดอะไรแบบนี้ออกมา ผ่านไปครู่หนึ่ง เธอก็หัวเราะ พลางกวักมือเรียกเขา มานี่ เว่ยฉูก้าวเข้าไปหยุดยืนตรงหน้าซูเลอร์ หญิงสาวเอามือกอดอก สายตามองประเมินเว่ยฉู ตั้งแต่หัวจดเท้าอย่างหาข้อติ อืม รูปร่างแข็งแรง ปากกับฟันไม่เลว ลักษณะก็ดูดี นี่ผมสมัครเป็นแฟนนะ ไม่ได้สมัครตรวจเกณฑ์สัตว์เลี้ยง เว่ยฉูปล่อยให้ซูเลอร์พิจารณาตนเองตามสบาย แม้จะถูกคำพูดเธอโจมตี เขาก็ยังยืนซื่ออยู่ตรงนั้น ไม่มีท่าทีโกรธเพราะอับอายแต่อย่างใด ซูเลอร์แอบหวั่นไหวเล็กน้อย ทันใดนั้นก็ตอบว่า ได้ พูดจบก็หันหลังเดินขึ้นตึกไป เว่ยฉูยังไม่ทันได้ประมวลความหมายของคำว่าได้ของเธอ กระทั่งไม่เห็นซูเลอร์แล้ว จึงค่อยรู้สึกตัว เขายิ้มหน้าบาน หยิบมือถือออกมาโทรหาเพื่อนคนหนึ่ง เย็นนี้ชวนพรรคพวกออกมาดื่มกันหน่อยไหม ฉันเลี้ยงเอง พอวางสาย เว่ยฉูก็คิดอย่างลิงโลด ในที่สุดก็สำเร็จไปครึ่งทาง ดีใจจริงๆ ขอบคุณสวรรค์ เทียบกับความสุขของเว่ยฉูในเวลานี้ อารมณ์ของซูเลอร์กลับสับสนมาก เธอไม่ใช่คนที่จะใจเต้นกับคำพูดหวานเลี่ยนไม่กี่คำของเพศตรงข้าม เว่ยฉูดีต่อเธอและใส่ใจเธอมาก แม้ตอนแรกเธอจะไม่ได้คิดอะไรนัก แต่ก็ไม่ได้โง่ถึงขนาดไม่สังเกตเห็น ไม่เข้าใจจริงๆ ว่าคนที่โดดเด่นอย่างเว่ยฉูทำไมถึงมาชอบผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลิศเลออย่างฉัน ถึงขนาดเชื่อฟังยอมตามฉันทุกอย่างเนี่ยนะ นิทานเรื่องซินเดอเรลล่ากับเจ้าชาย จบลงเมื่อทั้งสองครองรักกัน ไม่มีใครรู้ว่าหลังจากนั้น ชีวิตของเจ้าชายกับซินเดอเรลล่าจะเป็นอย่างไร เว่ยฉูก็เหมือนเจ้าชายในใจของสาวๆหลายคน ส่วนซูเลอร์ แม้จะไม่ใช่ซินเดอเรลล่า แต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็นเจ้าหญิง เธอเคยลังเล เคยแกล้งโง่ แต่เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ไม่กล้ารัก ไม่กล้าแค้น เพียงแต่ทัศนคติของเธอในตอนนี้โน้มเอียงไปทางผู้ชายที่มั่นคง ไม่สั่นคลอนในอนาคต แม้ว่าเว่ยฉูจะมีข้อดีนั้น แต่เขาก็ยังมีจุดเด่นที่ความเป็นคนเจ้าเล่ห์ดึงดูดผู้หญิงด้วย จะจับผู้ชายคนนี้มัดมือมัดเท้าเอากลับบ้าน หรือปล่อยให้ผู้หญิงคนอื่นตกไปได้ ในใจเธอสับสนมาก แต่พอได้ยินว่ายินดีให้มีช่วงทดลองงาน เธอก็ตัดสินใจได้ทันที ต่อให้ในอนาคตต้องเลิกกัน ฉันก็ไม่ตาย แต่ถ้าเขารักฉันจริง และฉันเองก็มีความรู้สึกดีกับเขาอยู่ ถ้าปล่อยให้หลุดมือไป ฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงแล้ว งั้นก็เอาตามนี้แหละ ในเมื่อนี่เป็นการทดสอบเขา ก็ถือว่าเป็นการทดสอบตัวฉันด้วย หลังจากลงนิยายตอนใหม่ไปหนึ่งตอน ซูเลอร์ก็ยังไม่ง่วง เลยลงตอนใหม่เพิ่มไปอีก สองพัน กว่าตัวอักษร ทำเอานักอ่านที่ติดตามนิยายของเธอประหลาดใจว่าเธอไปได้แรงฮึดอะไรมา ซูเลอร์อ่านข้อความน่ารักน่ารักที่นักอ่านฝากเอาไว้ด้านล่าง พลางหัวเราะ เหลือบดูเวลาจะเที่ยงคืนแล้ว ซูเลอร์ตอบกลับ สองสาม ข้อความ ปิดคอมพิวเตอร์แล้วขึ้นเตียง คว้ามือถือที่โยนไว้ที่หัวเตียงมาดู มีแจ้งเตือนสามข้อความ ผมเพิ่งไปดื่มกับเพื่อนมา เพิ่งรู้ว่าเหล้าก็ขึ้นราคา เห็นคุณกำลังหาโปสเตอร์การ์ตูนกัวเฟิง ผมซื้อมาสองสามใบ พรุ่งนี้เอาไปให้นะ นอนแล้วเหรอ ฝันดีนะ คนที่ส่งข้อความพวกนี้มาก็คือเว่ยชู ซูเลอร์นึกขึ้นมาได้ทันที ตอนนี้ฉันไม่ต้องฉลองวันคนโสดแล้วสินะ เธอคิดคิดดูก็ตอบกลับ อืม ฝันดี คุณก็รีบนอนนะ ปึก เว่ยชูกระแทกขวดลงบนโต๊ะ เอามาอีก สายตาเอาแต่จ้องหน้าจอมือถือ รอยยิ้มบนใบหน้าปิดอย่างไรก็ปิดไม่มิด เพื่อน ยังไหวหรือเปล่า มีเรื่องกุ้มเหรอ เฉาอีตงมองเว่ยชู ที่กระดกเหล้าเป็นน้ำด้วยความเป็นห่วง บริษัทเจ๊งเหรอ เว่ยชูไม่ตอบ แต่เฉินซี่ที่นั่งอยู่อีกด้านเตะขาเฉาอีตงไปหนึ่งที งาช้างไม่งอกจากปากสุนัขจริงๆ แช่งให้ฉันตกงานเหรอ ดูจากอาการบอส น่าจะสารภาพรักกับซูเลอร์ แล้วถูกปฏิเสธมา งาช้างไม่งอกจากปากสุนัข เป็นสำนวนหมายถึง ไม่อาจคาดหวังคำพูดดีๆ จากปากคนเลว เฉินลู่จงพยักหน้าอย่างเข้าใจ นึกถึงนิสัยของซูเลอร์ขึ้นมา คนอย่างคุณซูไม่ใช่ผู้หญิงประเภทเห็นแก่เงินแล้วตาวาว คงไม่ได้เข้าหาเธอผิดวิธีใช่ไหม ซูเลอร์บอกให้บอสทำอะไร บอสก็เชื่อฟัง ไม่หือไม่อือ อย่างเขาน่ะหรอจะกล้าเอาเงินไปฟาดหัวเธอ เฉินซี่กอดขวดพลางจิบเบียร์ลงคอ นายคงไม่เคยเห็นตอนที่บอสอยู่กับคุณซูเลอร์นะสิ ที่จริงคือ ไม่มีหวัง ไม่มีหวัง ก็ยังดีกว่าคนโสดอย่างพวกนาย เว่ยฉูเก็บมือถือลงในกระเป๋าเสื้ออย่างระมัดระวัง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองสองคนนั้นด้วยสายตาดูหมิ่น อย่าพูดอะไรพล่อยๆอีก หรือนายไม่โส ชาวอีตงขึ้นเสียง น่ะ นายจีบเธอได้แล้วเหรอ เว่ยฉูอมยิ้มพลางจิบเบียร์ อืม ก็เริ่มมีวี่แวว ถึงปากจะบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงทดลองคบ แต่เขาก็ยังวางใจไม่ได้ การจะเปลี่ยนช่วงทดลองคบเป็นคบอย่างเป็นทางการ ภารกิจนี้ไม่ง่ายเลย แต่ชัยชนะที่ได้มาต้องหอมหวานแน่นอน แล้วนายจะทำยืดหาอะไร พวกเพื่อนๆมองเว่ยฉูอย่างดูถูก คิดดูถ้าต่อไปซูเลอร์กับเว่ยฉูแต่งงานกันจริงๆ สถานะในครอบครัวจะเป็นอย่างไรนะ นายลองนึกถึงความรู้สึกของคนที่เดินแห้งอยู่ในทะเลทราย เป็นเดือนๆ อยู่ๆก็เจอน้ำหนึ่งหยดสิ เฉินซี่ตบไหล่เฉาอีตง บอสลำบากเอาเรื่องเลย เทพเว่ยผู้ทรงอำนาจ พอตกหลุมรักก็กลายเป็นคนกลัวเมียไปเสียได้ ทำให้ผู้ชายด้วยกันทอดถอนใจด้วยความเสียดาย ส่วนผู้หญิงก็ทอดถอนใจด้วยความปลาบปลื้ม เช้าวันต่อมา ซูเลอร์ลงมาจากตึกก็เห็นเว่ยฉูรอเธออยู่ข้างล่างอย่างอารมณ์ดี ในมือยังมีอาหารเช้าให้เธอด้วย ดูราวกับเด็กหนุ่มที่กำลังอยู่ในความรักไม่มีผิด ซูเลอร์เองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมใจที่เคยรู้สึกสับสนตอนนี้ กลับมีความสุขขึ้นมาได้ เธอรับอาหารเช้ามาจากมือเว่ยฉู ปล่อยให้เขาช่วยคาดเข็มขัดนิรภัยให้ ส่วนตัวเองลงมือกินอาหารเช้า เว่ยฉูออกรถช้าๆ รอบข้างมีแต่คนรีบเร่งไปทำงาน ยืนเบียดกันอยู่ในรถประจำทางบ้าง ขี่ลาไฟฟ้าบ้าง ปั่นจักรยานบ้าง ทุกคนต่างรีบร้อน หันไปมองผู้ชายที่อยู่ข้างๆ หน้าตาดี มีรอยยิ้มน้อยๆที่มุมปาก เสียงเพลงบรรเลงเปียโนคลอเบาๆในรถ อยู่ๆ เธอก็รู้สึกว่าชีวิตแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกัน หลังจากจัดการมื้อเช้าหมด ก็ใกล้ถึงบริษัทของซูเลอร์พอดี หญิงสาวล้วงเช็คเงินสดออกมาจากกระเป๋า เป็นเช็คจำนวนหนึ่งแสนหยวน เว่ยฉูรู้นิสัยของซูเลอร์ดีจึงไม่ได้ปฏิเสธ แน่นอนว่าเขาไม่ถามว่าเธอเอาเงินมากมายนี้มาจากไหน ในเมื่อเธอเพิ่งเรียนจบมาแค่ปีกว่า เขาให้เกียรติเธอเหมือนที่เธอให้เกียรติเขาในระหว่างที่ไปเซิงกับจินฉูร่วมงานกัน ถึงแล้ว เว่ยฉู่จอดรถ หันไปปลดเข็มขัดนิรภัยให้เธอ ทันใดนั้นก็ฉวยโอกาสฉกริมฝีปากเธอทีหนึ่ง เดี๋ยวคุณไปที่ฝ่ายวางแผนเลยนะ ตอนเที่ยงค่อยไปกินข้าวกัน ซูเลอร์ลงจากรถ พลางลูบริมฝีปากอุ่นของตัวเอง สัมผัสของเขาแผ่วเบา ราวขนนกที่ปัดผ่าน แต่กลับทำให้รู้สึกหวั่นไหวเข้าไปถึงในใจ สุดท้ายก็ตายเพราะแผนชายงามจนได้